พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราวPodcastค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเรื่องดราม่ามันถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะในละครในข่าว หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ในโลกออนไลน์ทำไมเรื่องทะเลาะกันเรื่องเฉาๆหรือ เรื่องแย่ๆของคนที่เราแทบไม่รู้จักเนี่ยถึงดึงดูดความสนใจเราได้มากขนาดนั้น ทั้งที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราโดยตรงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้สมองของเราโหยหาเรื่องดราม่าและปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมที่เราอยู่กันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าคำตอบของมันเนี่ยซ่อนอยู่ในพิมพ์เขียวของมนุษย์เราเลย คือเราต้องย้อนกลับไปมองว่า มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมมาตั้งแต่แรก การอยู่รอดในยุคดึกดำบรรพ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคนคนเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม
หมายความว่าในกลุ่มก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ อย่างการช่วยกันหาอาหารอย่างเดียว แต่ก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นด้วยเหรอคะ
ใช่เลยครับ การอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีเรื่องของการหักหลัง การเอาเปรียบ การแย่งชิงทรัพยากรหรือแม้กระทั่งขโมยคู่ครอง ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยในยุคนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องซุบซิบนะครับ แต่มันคือข้อมูลสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลย
โอ้โห
การรู้ว่าใครไว้ใจได้ ใครเป็นภัยคุกคาม หรือใครกำลังทำอะไรไม่ดีอยู่เนี่ย คือทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญมาก ดังนั้นสมองของเราจึงถูกวิวัฒนาการให้คอยสอดส่อง และให้ความสนใจกับดราม่าของคนอื่นเป็นพิเศษครับ
ไม่เคยนึกเลยนะคะว่าการชอบเผือกจะเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดมาก่อน แต่มันก็ยังไม่ตอบคำถามว่าทำไมเราถึงรู้สึกสนุกกับมันล่ะคะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องลบๆทั้งนั้นเลย
นั่นเป็นเพราะว่าอารมณ์ด้านลบเองก็เป็นเครื่องมือเพื่อการอยู่รอดเหมือนกันครับ ในโลกที่อันตราย ความกลัวทำให้เราหนี ความโกรธทำให้เราสู้ ความเศร้าทำให้เราอยากซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่พังไป การรับมือกับอารมณ์พวกนี้เป็นทักษะที่จำเป็นมากครับ มีนักวิจัยบางกลุ่มเขามีทฤษฎีที่น่าสนใจมาก เขาเรียกการเสพเรื่องดราม่าไม่ว่าจะผ่านการนินทา นิยายหรือละครเนี่ยว่าเป็นเหมือนเครื่องฝึกบินจำลองทางสังคมของสมอง
เครื่องฝึกบินจำลองสำหรับเรื่องสังคมเนี่ยนะ หมายความว่ายังไงคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ มันคือการที่เราได้ทดลองรู้สึกถึงอารมณ์ที่ซับซ้อน และสถานการณ์ที่อันตราย โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงจริงๆ
อ๋อ
เราได้ลองรู้สึกกลัว โดยไม่ต้องวิ่งหนีเสือ ได้ลองโกรธแค้น โดยไม่ต้องไปสู้กับใครจริง ๆ มันเหมือนกับที่ลูกสิงโตไล่กัดกันเล่นๆ เพื่อฝึกทักษะการล่า
ค่ะ
การเสพดราม่าก็คือการที่สมองของผู้ใหญ่ ได้ฝึกฝนทักษะทางอารมณ์และสังคมให้เฉียบคมอยู่เสมอ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มันไม่ได้จำลองแค่สถานการณ์เลวร้ายนะครับ แต่มันยังเป็นการฝึกซ้อมการยึดเหนี่ยวทางสังคมด้วย เวลาที่เราดูละครแล้วรู้สึกโกรธตัวร้ายไปพร้อม ๆ กับคนอื่นเนี่ย มันคือการที่เรากำลังตอกย้ำบรรทัดฐานทางศีลธรรมของกลุ่ม และเสริมสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ปัญหาก็คือกลไกสมองดึกดำบรรพ์ของเรากำลังทำงานอยู่ในโลกที่ไม่เหมือนเดิม ในยุคนี้เราถูกรายล้อมด้วยดราม่าตลอด 24 ชั่วโมงจากทั้งสื่อและโซเชียลมีเดีย มันเหมือนกับร่างกายเราที่โหยหาของหวาน ซึ่งเป็นของหายากในอดีต แต่พอมาอยู่ในยุคที่มีเค้กกับน้ำอัดลมขายทุกมุมถนน เราก็เลยกินมันมากเกินความจำเป็น จนอาจจะเสพติดดราม่าโดยไม่รู้ตัว
โห เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยค่ะ แล้วดูเหมือนว่าในเมืองไทย ร้านขนมดราม่านี่จะเปิด 24 ชั่วโมงเลย โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตอย่างทัวร์ลงเนี่ย อะไรในวัฒนธรรมของเราที่ทำให้ขนมดราม่ามันอร่อยเป็นพิเศษคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ ในทางสังคมวิทยาสังคมไทยมีลักษณะเป็น collective society หรือสังคมส่วนรวม ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นกลุ่มสูงมาก ดังนั้น เมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม พวกเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็น ปรากฏการณ์ทัวร์ลงก็คือภาพสะท้อนของการแสดงพลังของกลุ่มในรูปแบบดิจิทัลนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทุกคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกัน หรือมันเกี่ยวกับเรื่องกลัวตกข่าวได้ไหมคะ แบบถ้าไม่รู้เรื่องดราม่าล่าสุดนี่จะคุยกับเพื่อนที่ทำงานไม่รู้เรื่องเลย
ปัจจัยเรื่องกลัวการตกเทรนด์หรือ FOMO นี่ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากครับ การรู้เรื่องดราม่าทำให้เราไม่ตกกระแส สามารถเป็นส่วนหนึ่งของวงสนทนาได้ ซึ่งมันก็ไปเสริมความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ค่ะ
และแน่นอนว่าสื่อเองก็มีบทบาทสำคัญในการขยายปรากฏการณ์นี้ให้ใหญ่ขึ้นไปอีก
ขยายยังไงคะ หมายถึงการนำเสนอข่าวเหรอคะ
ใช่ครับ ลองสังเกตดูว่ารูปแบบการเล่าข่าวในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อนที่เป็นการรายงานข่าวแบบเป็นกลาง ตอนนี้กลายมาเป็นการเล่าข่าวที่ผู้ประกาศใส่ความคิดเห็นส่วนตัว ใส่อารมณ์เข้าไป
ใช่เลยค่ะ
เพื่อสร้างความรู้สึกร่วมกับผู้ชมมากขึ้น และก็ยังมีการเลือกข่าวที่แปลกหรือสุดโต่งมานำเสนอ เพราะมันเรียกความสนใจได้ง่ายกว่า
นึกภาพตามออกเลยค่ะ อย่างคดีอาชญากรรมบางคดีที่สื่อตามติดชีวิตผู้ต้องสงสัยทุกฝีก้าวจนพวกเขากลายเป็นเหมือนเซเลบ มีแฟนคลับ มีคนจ้างไปออกงานทั้งที่คดียังไม่จบด้วยซ้ำ
นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ หรือข่าวอุบัติเหตุที่น่าจะจบแค่การรายงานเหตุการณ์ แต่กลับถูกขยายต่อไปถึงเรื่องของของขลังที่พกติดตัวแล้วรอด หรือเลขทะเบียนรถเพื่อเอาไปตีเป็นเลขเด็ด แม้แต่ข่าวการเมืองที่หลายครั้งพาดหัวเน้นไปที่ว่า นักการเมืองคนไหนด่าทอกันในสภา มากกว่าจะวิเคราะห์เนื้อหาสาระสำคัญของการอภิปรายนั้นๆ
แล้วทำไมสื่อถึงทำแบบนั้นล่ะคะ
คำตอบก็ตรงไปตรงมาครับ คือเรื่องของรายได้ ในยุคที่รายได้ของสื่อผูกอยู่กับยอดคลิก ยอดไลค์ ยอดแชร์ ข่าวที่กระตุ้นอารมณ์ได้แรงๆ สร้างดราม่าได้เข้มข้น มักจะทำรายได้ และดึงดูดโฆษณาได้ดีกว่าข่าวเชิงสืบสวนที่ซับซ้อน และต้องใช้ต้นทุนสูงกว่ามาก
ทำไมการสื่อสารผ่านตัวอักษรมันถึงจุดไฟให้ลุกโชนได้ง่ายขนาดนั้นคะ
เพราะมันมีสิ่งที่ขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นคืออวัจนภาษาหรือ nonverbal cues เราไม่เห็นสีหน้า ไม่ได้ยินน้ำเสียง ไม่เห็นท่าทางของอีกฝ่ายทำให้การตีความผิดเพี้ยนไปได้ง่ายมาก ประโยคธรรมดาธรรมดาอาจถูกอ่านด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวในใจของคนอ่าน
จริงด้วยค่ะ บางทีแค่การใช้เครื่องหมายตกใจเยอะๆ หรือพิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ก็เปลี่ยนอารมณ์ของประโยคไปเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆบานปลายกลายเป็นสงครามคีย์บอร์ดได้ในพริบตา และเมื่อมันรุนแรงถึงขีดสุด มันก็จะกลายสภาพเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ที่เรียกว่า Cyberbullying
Cyberbullying หรือการรังแกกันบนโลกออนไลน์ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การคอมเมนต์ด่ากันแรงๆสินะคะ
แน่นอนครับ มันมีวิธีที่แยบยลและทำร้ายจิตใจได้รุนแรงกว่านั้นเยอะ นิยามของมันคือการตั้งใจใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อคุกคามคนอื่นซ้ำๆ จนเหยื่อรู้สึกว่าปกป้องตัวเองไม่ได้ ลองนึกภาพว่ามีคนสร้างข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับเรา แล้วส่งต่อกันไปเป็นทอดๆ นั่นคือการใส่ร้ายป้ายสี หรือที่เลวร้ายกว่านั้น คือมีคนแฮ็กบัญชีโซเชียลของเรา แล้วเข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความเกลียดชังในนามของเรา ยังมีอีกครับ เช่นการเอาความลับ รูปภาพส่วนตัวที่น่าอายของเรา ไปเปิดที่สาธารณะ ที่เรียกว่า outing หรือแม้แต่การกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อย อย่างการตั้งใจเตะใครคนหนึงออกจากกรุ๊ปแชทของเพื่อนๆ ที่เรียกว่า exclusion มันไม่ใช่แค่คำพูดครับ แต่มันคือการโจมตีตัวตน สถานะทางสังคม และความรู้สึกปลอดภัยของคนคนนั้นโดยตรง ซึ่งผลกระทบมันรุนแรงมหาศาลนะครับ
ค่ะ
สามารถทำให้คนคนหนึ่งเกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า และในกรณีที่เลวร้ายที่สุดอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้เลย
แต่ก็มีบางความเชื่อนะคะที่ว่าการเข้าไปเสพดราม่าหรือไปร่วมวงวิจารณ์เนี่ย มันช่วยคลายเครียดนะ ได้ระบายอารมณ์ เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่งเลยครับ ในทางจิตเวชศาสตร์เนี่ย การเสพดราม่าไม่ได้ช่วยลดความเครียดเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเบี่ยงเบนความสนใจจากความเครียดของตัวเอง ไปสู่อารมณ์อื่นชั่วคราว ซึ่งมักจะเป็นความสะใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การรับข้อมูลที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ความโกรธ ความเกลียดชัง กลับการเพิ่มระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของเราโดยไม่รู้ตัว
จริงค่ะ เหมือนฟีดโซเชียลมีเดียนี่ทำเอาน้ำตาลในเลือดทางอารมณ์สวิงขึ้นลงทุกวันเลยค่ะ เท่ากับว่ายิ่งเสพก็ยิ่งเครียด แล้วมันจะทำให้เราชินชากับความรุนแรงไปด้วยไหมคะ
นั่นคือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดครับ การเสพดราม่าบ่อยๆ ทำให้สมองของเราเริ่มปรับตัว แล้วมองว่าการแสดงออกที่รุนแรง การใช้คำพูดที่เกลียดชัง เป็นเรื่องปกติธรรมดา มันลดทอนความเห็นอกเห็นใจที่เรามีต่อผู้อื่น และในระยะยาวอาจทำให้เรามีแนวโน้มที่จะแสดงออกด้วยวาจา หรือการกระทำที่ก้าวร้าวมากขึ้นในชีวิตจริงตามไปด้วย
แล้วเราในฐานะคนธรรมดาที่ต้องอยู่ในทะเลดราม่าทุกวันนี้ จะตั้งรับกับคลื่นพวกนี้ยังไงดีคะ
เริ่มต้นที่ตัวเองง่ายที่สุดเลยครับ คือการฝึกสติในการเสพสื่อ ลดการติดตามเพจหรือบุคคลที่โพสต์เนื้อหารุนแรงเป็นประจำ ก่อนจะเชื่อกดไลค์หรือกดแชร์อะไร ลองหยุดคิดวิเคราะห์สักนิดว่าเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน
แล้วถ้าเกิดแจ็คพอตเป็นเราเองหรือเป็นแบรนด์ของเราที่โดนทัวร์ลงล่ะคะ ตอบโต้กลับไปนี่น่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงใช่ไหมคะ
แย่ลงแน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อตกเป็นเป้าคือ ตั้งสติ และงดการตอบโต้ด้วยอารมณ์โดยเด็ดขาด ประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริง ถ้าเราผิดพลาดจริง สิ่งที่ดีที่สุดคือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมา แสดงความรับผิดชอบและชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยหลักฐาน ไม่ใช่ด้วยอารมณ์
ความนิ่งและความจริงใจนี่เอง
ใช่ครับ คือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการดับไฟดราม่า
ฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า สัญชาตญาณการสนใจเรื่องดราม่ามันฝังอยู่ใน DNA ของเรามาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษเพื่อการอยู่รอด แต่กลับกลายเป็นดาบสองคมในยุคดิจิทัล ที่ซึ่งสื่อและเทคโนโลยีกระตุ้นและขยายผลมันจนเกินพอดี
ใช่ครับ มันคือกลไกเก่าแก่ที่กำลังทำงานผิดที่ผิดเวลาในโลกใบใหม่ และภารกิจของมนุษย์ยุคใหม่อย่างพวกเรา ก็คือการเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทันกลไกในสมองของตัวเอง เพื่อที่จะไม่ตกเป็นทาสของมัน
ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกัน
เราถูกสร้างขึ้นมาให้สนใจเรื่องราวของความขัดแย้ง แต่ในโลกที่เราสามารถสร้างและขยายความขัดแย้งได้เพียงปลายนิ้ว บางทีเรื่องเล่าที่สำคัญที่สุด อาจไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราสะใจ แต่เป็นเรื่องที่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครั้งต่อไปที่คุณเห็นดราม่ากำลังก่อตัวขึ้นคำถามคือ เราจะเลือกเป็นแค่คนดู เป็นผู้ร่วมสาดน้ำมันเข้ากล่องไฟ หรือจะเป็นคนที่จะเลือกดับไฟ โดยการไม่ส่งต่อความขัดแย้งนั้น